นี่คือบรรยากาศเมืองไชยบุรีนะครับ เมืองไชยบุรีนะครับ แขวงสะหวันนะเขตนะครับเมืองไชยบุรี ก็จะรีวิวบรรยากาศเมืองไชยบุรีนะครับ กับประมาณนี้นะครับ ครับ นี่คือเมืองไชยบุรีนะครับ แขวงสะหวันนะเขตนะครับ พาไปชมเมืองตลาดนะครับ ตลาดเมืองไชยบุรีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ร้านโทรศัพท์ก็มีแล้วครับมีหลายพอได้อยู่ เป็นเมืองกับว่าใหญ่ปานใดนะครับ แต่ว่าอุดมสมบูรณ์นะครับ เมืองนี้มีสวนยางมีสวนมัน มีสวนอ้อยนะครับ เพราะว่ามีโรงน้ำตาลอยู่ใกล้ๆนะครับ ตลาดแล้วครับ พากันไปชมตลาด ประมาณนี้นะครับ เมืองไชยบุรี โอ้ซื้ออย่างน้อเมื่อไรแท้น้อ <laughs> ได้ของหลายแท้ เอานะครับ เดี๋ยวผมจะพาย่างชมเบิ่งนะครับ ตลาดเมืองไชยบุรีนะครับ ครับ กับประมาณนี้นะครับ เป็นตลาดที่บ่ใหญ่ปานใดนะครับ อาหารประเภทสุกนะครับปิ้งย่างนะครับ นี่ครับตลาดเมืองไชยบุรี ครับ อันนี้ก็ขายปลาโอ้ซื้อปลาบ่ <laughs> เอาปลาไปต้ม ครับปลานิ่ม โลละจักแสนละ ค่ะ
โล48
48,000
โลหนึ่ง
นะครับ บรรยากาศตลาดเมืองไชยบุรีนะครับ ประมาณนี้นะครับเป็นตลาด ก็บ่ใหญ่ปานใดนะครับ มันเผากับมีเด้อถ้าพีเด้อ <laughs> โลละจักพันละไหมค่ะ
โอ้ย10,000 กีบ
10,000 กีบโลละ10 กว่าบาทนะครับแต่เป็นเงินไทย ครับนี่ครับ อาหารประเภทสุกก็มีนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่คือตลาด เมืองไชยบุรีนะครับ ประมาณนี้นะครับครับ สินค้า อันนี้ นี่คือบรรยากาศตลาดนะครับ กับบ่ค่อยมีแม่ค้าปานใดนะครับทางนี้ ตลาด เมืองชัยบุรีนะครับ อยู่ติดกับถนน หมายเลข13นะครับ นี่นะครับบรรยากาศ เมืองชัยบุรีนะครับ ต้องหัดกับผ้ากับไปรีวิวชมตลาดนะครับ ตลาดกับว่าใหญ่ปานใดนะครับก็เป็นเมืองน้อยๆนะครับ แต่ว่าอุดมสมบูรณ์ มีสวนมันสวนอ้อย สวนยางนะครับ เมืองนี้ เมืองชัยบุรี ประมาณนี้นะครับ เมืองชัยบุรีนะครับ เอา สำหรับวันนี้ แบตเราก็สิเบิดอีกแล้วเนาะครับแบตโทรศัพท์แบตกล้องนะครับสิเบิดอีกแล้ว เราก็ต้องมาหาห้องพักซะก่อนนะครับ ได้ห้องพักที่เมือง ไชยบุรีนะครับ ครับ ห้องพักซะก่อนนะครับ ชาร์จแบตซะก่อนแล้วก็ สักชั่วโมง2 ชั่วโมงจะออกไปหาถ่ายคลิปอยู่นะครับ ได้ห้องพักแล้วนะครับ เมืองชัยบุรี ครับ คืนละ70,000นะครับ ครับมีต้นดอกไม้สวยอยู่นะมอง อ่ะ เดี๋ยวผมจะ ชาร์จแบตกล่องซะก่อนนะครับจะเสียบไปรีวิวอีกที่หนึ่ง